ค่ะก็สืบเนื่องนะคะจากที่กรุงเทพมหานครได้ประสบปัญหาน้ำท่วมขังจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้เร่งประสานงานไปยังสำนักระบายน้ำและสำนักงานเขตต่างๆเพื่อเร่งระบายน้ำในจุดต่างๆทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน อย่างไรก็ดีนะคะในการระบายน้ำของกรุงเทพเร่งแก้ไขโดยด่วนก็คือ การทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลอาทิ ถุงพลาสติกทำให้เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในปัญหาที่ทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไขทั้งขยะเหล่านี้ยังเป็นปัญหาต่อการระบายน้ำกีดขวางเส้นทางกีดขวางเส้นทางน้ำไหลทำให้เจ้าที่มีความยากลำบากในการทำงานอย่างมากนะคะดิฉันมีภาพประกอบจากห้องโสตนะคะช่วยเปิดภาพประกอบด้วยนะคะ ฝ่าฝืนการทิ้งขยะลงในคูคลองซึ่งจะเป็นการลดปัญหาขยะและเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำซึ่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นภาพประกอบต่างๆนะคะในเขตปทุมวันนะคะ นะคะ และพระราชบัญญัติสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ เป็นต้นโดยให้เจ้าพนักงานปกครองท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครก็คือเทศกิจนะคะมีอำนาจในการปรับผู้ฝ่าฝืนอยู่แล้วซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ยังขาดความจริงจังในการดำเนินการ กับประชาชนที่ฝ่าฝืนการทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงในท่อระบายน้ำรางน้ำไหลคูคลองหรือมีการอนุโลมโทษและผ่อนปลนนะคะ ซึ่งทางสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ตั้งเป็นข้อสังเกตว่านะคะจะเป็นการ สร้างอุปนิสัยที่ไม่ถูกต้องนะคะ ทำให้ประชาชนขาดความเกรงกลัวและขาดจิตสำนึก ที่ดีในการแสดงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมทั้งนี้เพื่อให้นโยบายการรักษาความสะอาดและการอนุรักษ์คูคลองต่างๆปรากฏเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากขึ้น ทางสภากรุงเทพมหานครและผู้บริหารควรพิจารณาเพื่อรักษาระเบียบวินัยและสร้างจิตสำนักเอ่ยจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อเป็นการเดินหน้านโยบายเพื่อรักษาระบบนิเวศคูคลองใน ห้าสิบ เขต และสิ่งแวดล้อมของเมืองสอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะ รณรงค์ให้ชุมชนตระหนักถึงการรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงในท่อระบายน้ำคูคลองเพื่อให้เกิดความสวยงาม และยังทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการกระตุ้นให้ประชาชนตื่นตัวในการรักษาคูคลองและช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมรอบคลองให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจในการร่วมมือการพัฒนาและแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจัง นอกจากนี้นะคะกรุงเทพมหานครควรพิจารณาจัดสรรงบประมาณชดเชยและหาที่พักแห่งใหม่ให้
เอาช่วยแบบอภิปรายหน่อยวะ
สรุปเลยสรุปสรุป
ครับ ตกลงตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ช่วยอภิปรายหน่อย
ครับมีมีมีท่านอื่นแสดงความคิดเห็นไหมครับเชิญครับเชิญท่านตีสิทธิ์ครับ อาเชิญท่านเชิญ
สิทธิ์สิริวัล สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตพระโขนง ท่านประธานที่เคารพครับต้องยอมรับว่าปัญหาการ
คุณอุไรปิดไมค์ด้วยนะครับท่านอุไรครับ
ดูแล การดูแลเรื่องคูคลองเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็น หน้าตาของกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่า เรื่องของทรัพย์ในดินสิ่งในน้ำเราโดนทำลายไปอย่างมากได้เรียนชี้แจงแล้วเนี่ยอีกมาตรการหนึ่งที่กรุงเทพมหานครจะต้องเร่งดำเนินการคือการขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านประธานเรียนจบหรือยังครับ ผมยังไม่จบครับเพิ่งอยู่ม.เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาโดยไม่มีหมายกำหนดการ ก็เอาวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์พิทักษ์คูคลองประจำเขตพระโขนง และที่ผ่านมาเราก็ได้รับความร่วม
ยตินี้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสำนักงานเขตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานระบายน้ำหรือสิ่งแวดล้อมก็ตาม เพราะว่าปัญหาของขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่ เป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาหนักของกรุงเทพมหานครมาโดยตลอดนะคะ ส่วนที่มีขยะในแม่น้ำลำคลองเนี่ย ประชาชนที่อยู่แถบนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเขาเขาก็ไม่อยากให้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น เขาอยากให้บ้านเขานั่นแหละสวยงามอยู่แล้วแต่ปัญหาน่าจะมาจากในส่วนที่เกี่ยวข้องเช่นในเรื่องของ สำนักระบายน้ำที่มีส่วนในการดูแลนะคะดิฉันเคยได้ ต่อถึงเขตดอนเมืองเนี่ยเขตหลักสี่เนี่ยจะเห็นว่า บริเวณลำคลองเนี่ยแทบจะไม่ค่อย